สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 63 ครับ เอามาพอต้นโกโก้กันครับที่ผมปลูกไว้เหมือนวันที่ 11 นะครับ วันนี้ก็ ปีนี้ก็ปลูกเจ้าครับ พอฝนตกเขาตกช่ำมาประมาณวันที่ 10 แล้วนะครับ มาพอต้นที่ผมปลูกใหม่นะครับ ว่าเขาจะ เหี่ยวเฉาก่อนนะครับ <laughs> พอผมรดน้ำเมื่อวันแรกนะครับ วันที่ 11 นะครับ พอแล้วครับว่า ต้นใดพองเขาจะเริ่มเหี่ยวครับ แต่ก็ต้องมีพองครับเพราะผมมันทุกมาครับใบเหี่ยวนะ อ๋อตอนนี้เริ่มเนี่ยครับตอนนี้ใบเขาตกใบเหี่ยวครับ มีครับ เด็ดใบออกก็ได้ครับ เด็ดออกก็ได้ครับนี่ครับ เรา ถือว่าบ่เหี่ยวนะครับท่านผู้ชม อยู่นี่แหมต้นครับต้นไม้ครับ นี่พานครับพาน เอาไปพอหำกำครับไปพอต้นด้านเพศครับเป็นได้พองครับ ก็ถือว่าใจได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า พื้นดินเนี่ยเขามีความชื้นอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้ มาเขาติดแล้วครับเพราะผมหดน้ำวันแรกนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ผมนี่หน้าตาเขาครับพอเดินไปครับว่าต้นไหนเขาตายของต้นนี้พานครับ ผมปลูกนี่ก็อันนี้พานครับ ประมาณ40ต้นนะครับ โอ้โหต้นป้นหันแล้วครับเริ่มเฉาแล้วครับ มีอยู่ต้นเดียวครับ ต้นนี้จะหลอดต้นนี้จะหลอดบลอดยังโมโหเตอร์นะครับ นี่เฉาไปมากเลยครับอ๋อคงบอกทำอย่างสักอย่างเดียวครับ ปล่อยเขาไปก่อนครับ ดูอากาศของก่อนครับตอนนี้ต้นเดียวครับเป็นอย่างครับ คงจะ ซื้อมาเพิ่มนะครับ ซื้อมาเพิ่มกับเวลาเขาซื้อมาเพิ่มต้นนี้บ่หัวจะเขาจะรอดก่อนนะครับกลัวจะบตันเวลานะครับท่านผู้ชม เขาก็ซื้อมาเพิ่มประมาณสัก ต้นหนึ่งครับ มาปลูกกู้กันประมาณนี้นะครับ ห่างกันประมาณ50 เซนแล้วครับ มาปลูกกู้กันครับ อาจจะปลูกกู้ไปด้านใดครับ ด้านเลี้ยงแถวหรือด้านไหนก็แล้วแต่ครับมาเช็คความกำ น่าจะปลูกไปด้านนี้มันจะเกิดครับด้านนี้มันจะเกิดนะครับน่าจะปลูกเลี้ยงแถวไว้ปุ่นครับด้านเลี้ยงแถวครับประมาณ50 เซนนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้หลอดตายก็หลอดตายครับ ต้นนี้หลอดตายครับท่านผู้ชม ผ่านไปครับไปพอด้านอื่น ไปเช็คอย่างกันว่าต้นไหนตี จะซื้อมาซ่อมนะครับ โอ้โหต้นนี้อากาศหนักครับท่านผู้ชม ต้นนี้อากาศหนักครับ ซื้อเพิ่มมา2ต้นก็แล้วกันครับ2ต้นแล้วครับไปเช็คพร้อมกันครับ ต้นนี้หลอดตาย ต้นนี้โอเคผ่าน ตอนนี้คือเขามาเช็คต้นโกโก้ที่เขาปลูกวันที่11นะครับผ่านครับว่าเราจะต้องซื้อมาแหมกี่ต้นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผ่านครับ ตรงนี้ผ่าน ผ่านแล้วครับ เช็คกูต้นแล้วครับ40ต้นนี่โอเคผ่านเลยต้นนี้ผ่านครับ ต้นนี้ผ่านครับหลอดตาย ต้นนี้ผ่านครับ ต้นนี้หลอดตายก็ ผ่านครับ ไปเรื่อยๆครับหลอดตายครับตอนนี้ หลอดตายครับ คือตอนนี้ที่ ผมบดตัดหญ้าออกเพราะว่าผมต้องการให้เขามีความชื้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ให้เขามีความชื้นช่วงยังบ่เข้าหน้าฝนแต่เตือนนะครับ ไปเอาไปครับเดินไปเข้าไป เราจะต้องซื้อมาเพิ่ม2ต้นนะครับ ต้นนี้โอเคครับ ผ่านนะครับต้นนี้โอเคครับ ต้นนี้เป็นจะได้ห้อง ต้นนี้อากาศนักกอ โอ้ยังมาคุยยังมาได้เดียวครับ ตอนนี้ก็ ซื้อมา3ต้นอะครับ ตอนนี้ไปตลอด อ้าวไป เอาไปครับ ผ่านครับ พอนี่ทำต้นนะครับ โอ้โหต้นนี้อาการเริ่มหนัก <laughs> มูจะฟื้นก็อ๋อ4ต้นครับเอาซื้อมาเพิ่ม4ต้น นี่แหมต้นโอ้โหอาการหนักครับ5ต้นแม่บอกมั่นใจจะครับตอนนี้ แหมต้นนะครับ6ต้นโอ้โหได้เฉาหน้าดูครับ อาการหนักเหมือนกันครับ อ้าว ซื้อมา6ต้นกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผ่านครับผ่าน อ้าวตัวนี้ผ่านก็ ตัวนี้ผ่านครับ ตัวนี้ผ่านก็ผ่านครับอ้าวไปแล้วครับซื้อมาประมาณ6ต้นสำรองมาก่อนครับ3 6 กับ18ไม่200ก็ถือว่า ซื้อมาเพิ่ม6ต้นครับต้น30 บาทครับ3 6 18ครับ180ครับท่านผู้ชม ซื้อมาเพิ่มครับ มันเป็นจีครับท่านผู้ชมเพราะว่าทำการเกษตรบางครั้งก็ มีผิดพลาดกันพองนะครับเราก็ต้องซื้อมาเติมมาซ่อมนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะให้เขาตันเวลานะครับ มาซ่อมกับตัวว่านะครับ โยกออกมาประมาณ50 เซนนะครับ เม็ดก็ล่ำไปครับ <laughs> เพราะเขาจะได้ ต้นนี้อากาศก็ไปจะได้พองครับอาจจะ50 50อีกนะครับ เวลาเขามาปลูกเขาก็โยกมาประมาณ50ต้นเลี้ยงแถวนี่นะครับโยกออกมาครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับ ถ้าโยกด้านกลางก็เก่งว่าเวลาเราอ่อนคนงานมากรีดยางจะลำบากครับ จะมา สะดุดใส่ย่ำใส่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอดูแลเรื่อง ต้นโกโก้ที่ปลูกไปแล้วนะครับ ว่าเป็นจะไดนะครับ ใช้เป็นสายตาครับ ใช้เวลาท่านผู้ชมไปกี่นาทีแล้วครับ เอา6 นาทีครับเป็นยังครับ กดไลค์ครับกดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับจะได้มีคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ